สวัสดีค่ะ มาพบกับเราช่องน้องเพิ่มพูน Channel นะคะ สวัสดีแฟนคลับ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ
เอ้ยไปเอายังนี่ ทางมันมีได้ต่อ
<laughs> แกล้งลูกสาวอีกแล้ว เมื่อกี้แกล้งลูกชายมากแกล้งลูกสาวอีกแล้ววันนี้เอ้าเอ้า
โอ้ เป็นอะไรอยู่
มื่อนี้เต๋าคือบ่ได้มัด
เอ้า
ระวังนะระวังนาโน ระวังนาโนเตะนะ
อะไรว่าต่อหางให้เอาอีกมั้ง ตามตามตาม
เอ้ยเต๋าบ่ได้มัดนะคะพี่น้อง
เอาเลยเต๋าเอาเลย
โอ้ยโอ้ยโอ้ย เฮ้ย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 หยอกกันแล้ววันนี้เอ้าเอ้าเอ้า
เดี๋ยว
อืมอืม
เป็นไรอยู่นี่ อ่ะโน่
เฮ้ย
หางเป็นไรอยู่
เฮ้ย
โอ้
พ่อแกล้งลูกสาวเนาะไปมัดหางอย่างนั้นลูกสาวยานได้นี่ตกใจ เฮ้ยเฮ้ย
พี่บัว พี่บัวช่วยดึงพี่บัวช่วยดึงนะลูกเออ
อืมอืม
เอาพี่บัวช่วยดึงอ่ะช่วยดึงหางเลยลูกพี่บัวพี่บัว โอ้ยอะไรนี่เดี๋ยวนี่ เอาช่วยดึงหางหน่อยเอาไว้ช่วยดึงเออดึงให้ออกดึงออก แน่แน่แน่
แกล้งกันแกล้งเอ้าเอ้าแกล้งแกล้งลูกสาวค่ะพี่น้อง นี่นะคะลูกสาวกับพ่อเพิ่นเพิ่นแกล้งกันแล้วเอ้าเอ้า
โอ้ยเล่นเล่น โอ้ยอมแล้วยอมแล้วยอมแล้วโอ้
<laughs> โอ้เอาออกให้หนูได้แล้วโอ้โหโอโซโอโซ
โหชอบแกล้งงั้นแหละชอบแกล้งมัน
โอโซพอแล้ววันนี้โอโซพอแล้ว
แล้วก็น้อยอย่าเหยียบอย่าเหยียบ
โอโซพอ
มา โอ้ยโอ้ยวงวงมัน
สวัสดีค่ะก่อนสวัสดีค่ะก่อน
สวัสดีสวย สวัสดีสวย
ฮัดฮัดเบิ้งลืมมันยังนี่
สวัสดีสวย ดีสวย สวัสดีสวยเนี่ย
เอ้ยโอโซนะคะโอโซพ่อพาน
ไม่หวัดดีอีกแล้ว
พ่อพานแกล้งลูกสาวเมื่อกี้เอาเสือกมัดหาง
ไม่ดูขนาด อืมขนาดยาว
อุ้มมึงอุ้มพ่อได้วะเนี่ยอุ้มพ่อได้วะเนี่ยอุ้มขึ้นมา อุ้ยน่ะโนอ้วนแห้งได้พ่อ อุ่นเจ้าอุ้มเจ้าบ่ขึ้นเด้ อุ้มบ่ขึ้นย้อนยังย้อนย้อนอ้วนแห้ง อืมอืม อืมอืม
โอ้นักเรียน พอตันมัน
มัด มัดหางเอาหางหายไปไหนอีหล่ะ
เล่นหาอยู่วะ
มัดหางมัดหางมัดหาง
มาเร็วครับมาเร็ว ตาเหลือกด้วยเหรอ
มีพี่บัวบานอยากเล่นน้ำอืม
โอ้โห
พ่อพ่อเล่นน้ำพี่บัวบานมั้ง กล้าเล่นมั้ยเจ้า
โอ้โห เอาเสาไปไหนแล้ว
การเล่นน้ำพี่บัวบ่พี่บัวจัดการเจ้าเด้อ จัดการจังไหนจัดการขา
เอาไปวะจะเดินป่ะเดินป่ะ
เอาขาหลัง เอาขาหลังให้พอควานเด้อ
อ๋อนี่พี่จี๊ดเขาจะพาไปเล่น
แต่ก่อนนะคะแต่ก่อนตอนเล็กๆ
น้ำนะครับ
แจกขาหลังเหมือนชายเพิ่มนะคะพี่น้อง
นี่จะพาอาบน้ำแล้วก็เดิน
แจกขาหลัง แจกขาหลังคือชายเพิ่ม ถึงเวลาอาบน้ำแล้วก็จะออกกำลังกาย เด็กๆจะอาบน้ำแล้วนะคะ
ตุตานเจ้าชู้เจ้าตาลเจ้าชู้กัน
อีพ่อโอ้สิพาหละไปยางอีกแล้ว
แต่ไปเดินนะจะดื้อนะอย่าตกใจนะ
โอ้สิพาหละไปยางอีกแล้ว
อย่าตื่นตกตลกตกใจนะลูกนะ
พ่อเอาน้ำให้ใช้เพิ่มกินได้ด้วย
ไปไปทางน้ำเราต้อง
ดูชื่นใจอาบน้ำปะนี่ เออชื่นใจนอนอาบน้ำน่ารักมากนะคะ ชื่นใจกับงามคือกันเด้อค่ะพี่น้อง มีโมเมนต์ที่น่ารักเหมือนกันนะคะเบิ่ง นั่งสมาธิอาบน้ำตี นั่งสมาธิอืมอีพ่อดีอะ ข่อยก็อยากไปยังแล้ว อาบไว้ไว้เลยข่อยจะไปเที่ยว ช่วงนี้นะคะประมาณสี่โมง เพิ่นก็สิพา ออกกำลังกายทุกเชือกนะคะได้ออกกำลังกายประมาณนี้ทุกๆวัน คลายเครียด อืมอาบน้ำให้งามๆก่อนนี่แหละจังไป จังไปเที่ยวเด้อ สดชื่น นี่ ดูน่ารักนะคะน่ารัก เอ๊ะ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  ชื่นใจนะคะตั้งแต่เล็กๆ อยู่อยู่ที่ไทยธานีนะคะทำงานอยู่ที่พัทยา อยู่ที่ไทยธานี โชว์นะคะแม่แม่โชว์ พ่นน้ำ แล้วก็เต้นนะคะเต้นกับแขกชาวต่างชาติ ที่มาเที่ยว นะคะที่มาเที่ยวในสวนในสวน
นอนลง
อยู่ที่พัทยา แล้วก็จะมี จุ๊บนะคะ เอางวงไปจุ๊บแขก ตอนนั้นน้องยังเด็กกว่านี้นะคะ เล็กๆ ประมาณสี่ปี สี่ปีห้าปีนะคะ ตอนนั้น น่ารักช่วงนั้นกำลังน่ารักแขกก็ติด โอ้โห ติดหญิงชื่นมากๆเลย ติดชื่นใจแขก มาทีไรก็ชื่นชื่นนะคะ นี่ไกด์นะคะ ไกด์นำเที่ยว มาในสวนนั้น ทีไรก็มาถึงก็ชื่นใจ นะคะ เอา อ้อยให้ชื่นใจหน่อย นั่นแหละเอาอ้อยให้ชื่นใจแน่ ยามใดก็เอาอ้อยให้ชื่นแน่ มีไกด์อยู่สองคนนะคะ สองคนที่รักและเอ็นดูชื่นใจมากๆเลยอยู่ที่ พัทยา นะคะ น้อง เพราะว่าน้องตอนนั้นกำลังน่ารัก นะคะ ควานเขาก็ให้นั่ง ให้เล่นห่วง ให้เต้นให้อะไรนะคะ ไกด์นำเที่ยวก็รักและเอ็นดู มาทีไรก็ชื่นชื่น โอ้นี่น้องบัวบาน เดี๋ยวนะคะ หัวหัวยังเอาเจ๊เจ๊ลำไป ไปเดิน น้องบัวบานก็ อยู่ก่อนนะคะ เจ็บขา อะไรเศร้าเจ็บขาหรือยังลูก อะไรเศร้าเจ็บไป โอ้ อยากไปติล่ะอยากไปติ โซ่ก็เสียงดัง อะไรอยากไปเที่ยวน้ำเพลินติลูก เป็นช้างที่มีสง่าราศีมากๆนะคะแม่แม่ งาม น้องบัวบาน เฮ้ยเดินไปเดินมานะคะ อยากอยากไป อยากไปกับพ่อ อยากไปกับพ่อเสือ พ่อเสือพาน้องนาโนไปเดินก่อนลูกเดี๋ยวมาเด้อละเด้อ มาดูน้องชื่นใจโอ้ ต้นกล้วยตรงนี้สวย ได้น้ำได้ปุ๋ยนะคะ ต้นกล้วย อีหลาชื่นใจกับอาบน้ำก่อนเลยจังสิย่างเล่น คลิปนี้เอาไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะคะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณน้องเสือน้องสิงห์ขอบคุณทางโครงการ ขอบคุณ ทุกๆกำลังแรงใจที่เข้ามากดไลค์กดแชร์นะคะฝากกดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจครอบครัวน้องเพิ่มพูน Channel ด้วยจ้า หนึ่งไลค์หนึ่งแชร์คือหนึ่งกำลังใจนะคะ สวัสดีค่ะ